ສະບາຍດີ ຊ່ອງ Morkfar Channel มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้พิเศษจ้า นี่จะมาตำปลาหมึกสายใส่กุ้งให้เบิ่งนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็เอาหมากพริกเนาะ แป้งนัว น้ำตาลลงไปตำๆๆๆก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่เลยจ้า ตำประมาณ 8 ชั่วโมงจ้ะทุกคน เอามะนาวลงไปใส่จ้า ใส่อีก ใส่อีกทุกคน ใส่เยอะๆจ้า จ้า น้ำมะนาวสั่งน้ำแตกน้ำแตนเลยจ้ะทุกคน ใส่หมากเล่นลงไปจ้า วันนี้พิเศษนะจ๊ะ เราได้หมากเล่นถ่ามาจ้ะ มันก็จะแซ่บอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นหมากเล่นตัวน้อยๆนะจ๊ะ จากนั้นก็มาตำๆๆๆอีกจ้า ตำประมาณอีก 8 ชั่วโมงทุกคน 8 ชั่วโมง พอดีมื้ออื่นเช้าค่อยได้กินนะจ๊ะ ตำตัวนี้นะจ๊ะ <laughs> จากนั้นก็มาใส่น้ำเชื่อมใส่น้อยหนึ่งนะจ๊ะ จากนั้นก็มาใส่น้ำปลาร้าจ้า ปลาร้าอีกประมาณ 8 กิโลลงไปอีกจ้ะทุกคน จากนั้นก็มาตำให้เบิ่งอีกจ้ะ โคเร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 จ้า แบบนี้เลย จากนั้นก็ไม่วายนะจ๊ะ โอ้โห น้ำเป็นตาแซ่บพิลึกจ้ะทุกคน นี่จ้า น้ำลายแตกเลยจ้า จากนั้นก็เอาขนมจีนนะจ๊ะ หรือข้าวปุ้นบ้านเฮานะจ๊ะ แครอทลงไปจ้ะ หน่อหมอกหน่อไม้ทั้งสวนนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าป่าดงดิบอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ แล้วก็ตำๆๆๆอีกจ้า ตำไปอีกประมาณ 8 ชั่วโมงอีกแล้วทุกคน จากนั้นก็เอาปลาหมึกสายที่ลวกไว้มาใส่จ้า คนๆๆ โคเรโคเรนิดหน่อยจ้า จากนั้นก็ไม่วายนะจ๊ะ เอากุ้งมาใส่จ้า กุ้งที่ลวกไว้แล้วนะจ๊ะ ก็จะเอามาลงใส่ในนี้นะจ๊ะ กุ้งประมาณ 888 ตัวลงไปจ้ะ <laughs> โคเรโคเรโคเรอีกแล้วจ้า คนๆๆให้เข้ากันแล้วก็ตำๆๆๆแบบนี้เลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ นั่นก็คือตำหมึกสายใส่กุ้งนั่นเองจ้า แล้วก็ใส่ขนมจีน ใส่อะไรเยอะแยะมากมายจ้าทุกคน แล้วก็ซิมน้ำปลาร้าลงไปอีกแล้ว น้ำมะนาวลงไปอีกแล้วทุกคนจ้า โคเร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 อีกแล้วทุกคน นี่ตักใส่จานจ้า โอ้ย น้ำลายแตกเลยทุกคน โอ้ย นี่จ้า จ้า เป็นตาแซ่บบ่ เนาะ บอกได้เลยว่าแซ่บพิลึกทุกคน โอ้ จานใหญ่มากทุกคน จานนี้ 50,000 กีบนะจ๊ะ ที่ร้านส้มตำหมอกฟ้าจ้า โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ลืมในกระถินทุกคน ใส่ในกระถินก่อน เรามีในสะตอหรือเอิ้นในกระถินนะจ๊ะทุกคน ไปเสิร์ฟเลย